สวัสดีครับ พวกเรา Tattoo Colour ครับ
สำหรับเทปม้วนแรกที่ผมซื้อในชีวิตผมเลยนะ คือ มอสทาทา
โอ้
มันแรงตัวนั้นตัวนี้
อัลบั้มฮิตซะด้วย
ใช่ตอนเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเก็บเงินซื้อเทปครั้งแรกไงแต่ก่อนหน้านั้นก็ฟังของพี่อะไรเงี้ยฟังของพ่อของแม่ แต่เราซื้อครั้งแรกเนี่ยก็คือมอสทาทา
อ่าของผมน่าจะประมาณแถวๆแบบพี่แมวจิรศักดิ์
อ่า
พี่แมวจิรศักดิ์ชุดแรกแรกชุดเลิศลาชุดอะไรพวกนั้นพวกนั้นแล้วก็จำได้ว่ามีเทปอ่าบิ๊กแอสตั้งแต่อยู่ใต้ดินตั้งแต่เพลงทางผ่าน
อ่า
รวมแผ่นนั้นเอ อนั้นอ่าประมาณนั้น
แผ่นถูกกฎหมายใช่ไหม
ถูกกฎหมายครับ
อ๋อ
ปกสีสีเลยเพราะสมัยนั้นผิดกฎหมายยังไม่ยังไม่บ้วน
โอเค
อ่าโอเค
ยังไม่ทันสมัยผิดกฎหมาย
ยังไม่มี
สมัยสมัยเทปอัด
ไม่ได้ดูไม่ใช่เทปจริงเทปจริงเทปจริงเทปเทปลิขสิทธิ์
อ่าของผมถ้า
ไส้เดือนรักเดียวจำได้อ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะพี่น่าจะประมาณ Why Not Seven ชุดแรกถ้าเป็นเงินตัวเองนะ
อ่า
ทำไมนับที่พ่อแม่ซื้อให้นะ
อาจจะเป็นเงินเพื่อนนี่หลายแผ่นเลยที่อยู่บ้านกู
โอ้เยอะ
ของมึงเพียบของกูหายเพียบ
ส่วนใหญ่ของพวกมึงอยู่กับกูทั้งนั้นแหละ แต่
อ่ะไป
ของผมอันแรกน่าจะเป็น Little Man Boy บอยโกสิยพงษ์ครับ
อ่า
อ่า แล้วก็ที่ใกล้ๆกันน่าจะมี
โอ้
Small Room ศูนย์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 หนึ่ง
Small Room ไอ้มวนมวนนี้ก็อยู่บ้านผม
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลย ศูนย์ศูนย์
นั่นไงไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่าโอเค
ลีโอ presents เด็กเทปสี่โอ้จอร์ดมันยอดมาก วันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้ เจเจมอจตุจักรพบกับคาราบาว เสกโลโซ โมเดิร์นด็อก ทีโบน เดทิปเปอร์ สมายบัฟฟาโล ซีเปีย เพลกลาว แมทแพ็กอิดและดีเจลีโอ โปรเจ๋งเป้ง บัตรราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลือ แปดร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ซื้อบัตรได้ทาง inbox เพจคอนเสิร์ตเด็กเทป เว็บไซต์ heavy organizer dot com และ The Concert ร่วมกันมัน จัดโดย Heavy Organizer ลีโอ รวมกันมันกว่า